รถแห่งานโชว์โอ้โหคุณผู้ชมถ้าปังที่สุดในปัตตภีนี้นะคะต้องนึกถึงนี้เลยค่ะคณะไหทองคำ
ค่ะ
โอ้โหเขาปังมากจริงนะคะโดยเฉพาะคุณประจักษ์ชัยเนี่ยโอ้โหล่าสุดเราไปเจอนะคะที่ลำไยไทย
จ้ะ
เอ็ม วี นี่แหละเขาไปควบคุมการผลิตนะคะปรากฏว่าคุณประจักษ์ชัยตบอกภูมิใจเลยตอนนี้งานรถแห่บูมมากโดยเฉพาะน้องใบปอรัตติยาคุณผู้ชมเจ้าแม่รถแห่นะคะตอนนี้โอ้โหงานขึ้นเหนือล่องใต้เยอะมากเยอะขนาดที่ว่าต้องสั่งรถแห่ขึ้นมาอีก
อา ค่ะ
สองสาม คันน่ะ
โอ้โฮ
แล้วคันนึงไม่โอ้โหหลายล้านคุณผู้ชมนะคะแล้วตอนนี้ก็เสริมทัพนะคะน้องน้องกิ๊กรุ่งนภานะคะเห็นบอกว่างานแน่นมากจริงๆเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ครับรถแห่ก็ดีดีมากครับเมื่อคืนก็ทั้งสองคันทั้งรถแห่ใบปอรัตติยาแล้วก็รถแห่ไหทองคำตอนนี้เราเรามีสองคันในนามของไหทองคำแต่ว่าตอนนี้เราสั่งเพิ่มที่ราชบุรีที่อู่โมเดิร์นบัสอีกอีกหนึ่งคันเราเพิ่มอีกหนึ่งคันเป็นสามคันครับในต่อจากนี้ก็จะถือว่าอยู่ในทุก segment ในกลุ่มตลาดของคนทำเพลงแล้วก็รถแห่ด้วยครับ
แต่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 นี่รถแห่มันคึกคักจริงๆคุณผู้ชมลำไยล่ะลำไยล่าสุดนะคะพี่ประจักษ์ชัยบอกเลยนะคะมีแผนผลักดันให้ลำไยเป็นนักร้องหมอลำแบบหมอลำกรเต็มๆเลยอ่ะเข้าห้ององค์ห้องอัดนะคะจ้างครูเพลงดังๆมาแต่ง
ค่ะ
เออ
เพลงให้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อขยายฐานแฟนคลับอะค่ะจะได้รับงานได้ทั่วราชอาณาจักรเรียกว่าลำไยที่ปังอยู่แล้วทุกพื้นที่ต่อไปนี้ต้องมีแต่ลำไยจ้า
ลำไยจะต้องร้องเพลงหมอลำจ๋าในในในปลายปีนี้ก็จะเป็นซึ่งได้ครูเพลงระดับคุณครูอย่างอาจารย์ดาวบ้านดอนอาจารย์สุดโก้เป็นหมอลำแท้ที่จะให้พี่ๆในวงหมอลำเอาไปแกะเล่นหรือว่าเอาไปเต้ยลาอะไรอย่างเงี้ยถามว่าทำไมลำไยต้องเบี่ยงลงไปเล่นหมอลำด้วยก็คือบางทีตลาดของลำไยมันอยู่ตั้งแต่ล่างกลางบนหมดได้งานอีเวนต์อีสานปิดวิกงานวัดภาคกลางสมุทรสาคร
คืองานลำไยอะตอนนี้เยอะมากจริงๆพี่ประจักษ์ชัยให้ดูแบบว่าคิวเพลงคุณผู้ชม
ค่ะใช่
ค่ะ
โอ้โหแน่นเอียดเลยอะ
ยาวเลยนะโอ้
นับจากนี้
โอ้
ทุกพื้นที่
คือไหทองคำ
มีแต่ลำไย
เออ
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 เอาจริงคุณผู้ชมค่ะ
แบบนี้เลย